เอริก เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจหลังพาทีมเปิดบ้านชนะบาร์เซโลนาเข้ารอบ สิบหก ทีมยูโรปาลีก ผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะบาร์เซโลนา สองต่อหนึ่ง รวมผล สอง นัดแมนยูชนะ สี่ต่อสาม ใช่ผมคิดว่านี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราได้ชัยชนะที่ดีมาบ้างอย่างเช่นเกมกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลแต่ผมคิดว่านี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะบาร์เซโลนาเป็นจ่าฝูงของลาลีกามีแปดแต้มเหนือเรอัลมาดริด ดังนั้นการเอาชนะพวกเขาได้คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เรามีความเชื่อที่จะชนะได้เราได้มันมาด้วยการบุกไปข้างหน้าและโจมตีในช่วงเวลาที่เหมาะสม ส่วนการส่งแอนโทนีลงมามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเล่นของผมผมรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเขากล้าหาญสิ่งที่เขามอบให้เราในครึ่งหลังคอสิ่งที่เราต้องการเขาเลี้ยงบอลเขาทำประตูส่วนเฟรดบทบาทของเขาคือการหยุดแฟรงกี้เดยอง และเป็นเหมือนยุงที่อยู่รอบตัวเดยองเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากในเลกแรกก็เช่นกันและคืนนี้เขายิงประตูได้ด้วยสุดยอดจริงๆ